สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการละสองร้อยบาทสองรายการสามร้อยบาทนะครับเนี่ยครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนเก่านะครับ มีจานนะครับด้านหลังจานนะครับ ออกดำๆนะครับ องค์แรกนะครับขุนแผนเก่านะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ มีรอยปิดทองเก่ามานะครับนี่ครับ ก็จะมีรอยพุนๆนะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าๆนะครับ เลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ครับทาบรอนนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับทาบรอนนะครับ หมายเลขห้าครับเป็นเหรียญหลวงปู่สิมนะครับ รุ่นพิเศษนะครับเหรียญหลวงปู่สิมนะครับ เหรียญหลวงปู่สิมรุ่นพิเศษนะครับนี่ครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับพศลึกนะครับพศลึกนะครับหลวงปู่สิมรุ่นพิเศษนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น วัดปากน้ำนะครับเนี่ยครับ วัดปากน้ำนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น พระสังกัจจายนะครับนี่ครับ กระไหลทองนะครับ พระสังกัจจายนะครับอ้วนล่ำนะครับกระไหลทองนะครับ พระสังกัจจายกระไหลทองนะครับ หมายเลขแปดครับเป็น หลวงพ่อมหาปิ่นนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงปู่มั่นนะครับ มหาปิ่นกับหลวงปู่มั่นนะครับ คู่กันนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระ ท่ากระดานน้อยนะครับนี่ครับ องค์เล็กๆเก่าๆเล็กๆเก่าๆนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับไม่รู้ออกที่ไหนนะครับแต่ว่าเก่านะครับดูโลหะนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หลวงปู่ เทพโลกอุดรนะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับ ดูโลหะนะครับ เนื้อโลหะเก่าเลยนะครับ ปู่เทพโลกอุดรนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น พระลีลาเนื้อชินนะครับ น่าจะเป็นพระกุนะครับ พระลีลาเนื้อชินเก่านะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ โลหะเก่าเลยนะครับดูครับโลหะเก่าเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงครับโลหะเก่าๆเลยนะครับ หมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวง ปู่สุขนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่บัวนะครับ เหรียญเจริญพรนะครับหลวงปู่บัวนะครับ ด้านหลังมีหมายเลขนะครับจังหวัดตราดนะครับ เลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่บัวเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ปีสองสามนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเตวัดสามงามนะครับกระไร ลมดำนะครับหลวงพ่อเตเนื้อลมดำทองแดงลมดำนะครับ ปีหนึ่งแปดมานะครับพศลึกนะครับ ฐานหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ น่าจะเป็นรุ่นหลังๆนะครับนะครับแต่ฝังตะกรุด หลายดอกครับเก้าดอกเลยนะครับ น่าจะเป็นรุ่นยุคหลังนะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดนะครับ หมายเลขสิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับ สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ อันนี้โดน คราบอะไรจับนะครับนะครับดำปีเลยนะครับ เป็นโลหะนะครับนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับจะออกเป็นสีดำนะครับ ไม่รู้ว่าโดนไปปี มันเป็นคราบนะครับ ไม่รู้ว่าคราบอะไรนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาพุงป่องครับ เนื้อผงนะครับ ปิดตาพุงป่องเนื้อผงนะครับ ยี่สิบสองก็เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงเหมือนกันนะครับนี่ครับเนื้อผง หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นพระเปิมครับดูครับ พระเปิมเก่านะครับดูครับ ดูใบโพด้านหลังครับ คม คมคมเลยนะครับ แล้วก็มี แร่ดอกมะขามนะครับ พระเปิมนะครับ พระเปิมเก่านะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญรอห้านะครับเหรียญรอห้านะครับ เหรียญรอห้านะครับ สภาพใช้นะปีสองพันสิบเอ็ดนะครับพศลึกนะครับ ห้าสิบหกสิบปีแล้วนะครับ ครบร้อยปีนะครับเหรียญร้อยปีรอห้านะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ แต่เปื้อนหน่อยนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะครับ หลังโรยแร่นะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับ เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นนะครับ เหรียญหล่อแล้วด้านหลังเป็นจานนะครับ เหรียญหล่อครับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น ซุ้มกอนะครับซุ้มกอหลวงพ่อเนียมนะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ เนื้อดินนะครับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินนะครับ ยี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ พ่อเปิ่นรุ่นบูชาครูนะครับ ปีสามหกนะครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับรุ่นบูชาครูนะครับ นะครับ สวยแล้วก็มีจานนะครับมีจานนะครับ พ่อเปิ่นรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นรุ่นบูชาครูนะครับมีจานนะครับปีสามหกนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเปิ่นรุ่นบูชาครูปีสามหก นี่ก็มีจานเหมือนกันนะครับ สวยเลยนะครับอยู่ในกล่องเดิมเลยนะครับ สามสิบเป็น หลวงพ่อเปิ่นรุ่นมหาเศรษฐีนะครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีหลวงพ่อเปิ่นนะครับปีสามสี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับลมดำครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับคนคนพระนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับขอบคุณครับ